สวัสดีครับขอบคุณครับ MC นะครับโค้ชกร ครับผมโค้ชกรนะครับสิทธิกรนักเราก็อยู่ที่ สุราษฎร์ธานีนะครับก็เพิ่งตื่นมาสักพักเมื่อกี้นี่เองครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยครับ โค้ชออนได้ยินไหมครับผม
ได้ยินค่ะได้ยิน
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ MC นะครับทุกท่านที่มาทำหน้าที่กันทุกวันนะครับแล้วก็ทุกคนที่มาแบ่งปันนะครับสิ่งดีๆให้กับ พวกเรากันในทุกเช้านะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา ช่วยกันส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะครับแล้วก็ เพื่อที่จะไปส่งต่อนะครับไปบอกต่อครับคนที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับธุรกิจ ของบริษัทธรรมทูริสอีกเยอะนะครับแล้วก็ ต้องขอขอบคุณท่านประธานนะครับ ท่านประธานเกตสวัสดิ์ไพศาลสารวัตรนะครับท่านรองประธานนะครับ ที่สร้างธุรกิจธรรมทูริสของเราขึ้นมานะครับเพื่อ มา ให้พวกเราได้มี สิ่งดีๆนะครับไปส่งต่อนะครับคนที่เรารักและก็คนที่ต้องการมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสของพวกเราทุกคนนะครับที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ที่แนะนำผม คุณสมปองพรหมกรอุลีก็เจอกันทางออนไลน์นะครับผมเข้าสู่ธุรกิจทำธุรกิจนี้ก็เรียนรู้นะครับแล้วก็ศึกษาผมเข้ามาตั้งแต่ตอนเดือน เมษาปี 2563 นะครับแล้วก็มาเจอกับผู้นำเก่งๆหลายท่านอย่างเช่นท่านมิเชียนะครับที่เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นผู้นำที่เก่งมากนะครับที่ทั้งตระกูลของท่านเข้ามาอยู่ในธุรกิจธรรมธุรกิจนะครับจนประสบความสำเร็จหลายๆท่านนะครับถือว่า เป็นผู้นำที่เก่งนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่มาอยู่ ที่ผมไปเจอมาทางออนไลน์และออฟไลน์ครับเข้ามาสู่ธุรกิจนี้บางคนก็ นะครับกำลังศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เช่นกันนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับผมก็มีความยินดีนะครับแล้วก็ที่ได้เข้ามาเรียนรู้ในห้องนี้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งต่อให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจธรรมธุรกิจนะครับก็ยังไงเราไม่หยุดเรียนรู้นะครับเราไม่หยุดเดินยังไงก็ต้องประสบความสำเร็จแน่นอนในวันหนึ่งครับยังไงก็เจอกันที่ความสำเร็จครับขอบคุณครับขอคืนไปให้กับMC ครับขอบคุณครับโค้ชออนสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณ โค้ชสิ นาครอดนะคะเป็นผู้นำท่านหนึ่งนะคะที่มีความเสียสละนะคะร่วมกับทีม ของท่านเนาะ วันนี้นะ